ธาตุไฟคือความร้อนแรง พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง แรงอีก แรงอีก แรงอีก
ไฟไหม้ไฟไหม้ฮัลโหลไฟไหม้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่นะครับทุกคนน้องมันเรียนจบช่างไฟมาเนาะ
Shut down.
ไปไป
First blood. Enemy double kill.
ไปไหนครับ กลับมาเยี่ยมผมก่อน
กลางอาณาเขต
เฮ้ยลูกเจ้าเออจุก ถอยก่อน
ก็รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อน
Onslaught.
ปากแดงคิ้วคมน่าชมทุกท่าที
โยมยา
วิงการเดียมเลวิโอซา
มายังมันเตวิสุวิสุรัตนทายะ
Double kill.
ลุงเป็นคนดีใช่ไหม
คนดีจ้า
แล้วลุงก็ใจดีด้วยใช่ไหม
จ้าใจดี
ไฟบอล
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
พุ่งผ่านไปเลย
An enemy has been defeated. Defeated.
ของแบบนั้นมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเฟย
ราชาวานอนมาแล้ว จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้
Ultimate.
เฮ้ย นายทำเพื่อนเราอ่ะ
หยุดนะ
บททดสอบแห่งไฟ
Ultimate.
ธาตุไฟคือความร้อนแรง แรงอีก แรงอีก
Ultimate. Double kill.
มันไม่หนาวหรอกแค่นี้น่ะมันไม่หนาว
ร้อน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 
You have defeated an enemy.
เฮ้ยยังน่ะ หลองไฟไหม้
เอาให้สิ้นซาก
Bloodbath.
Heavy machine gun. Firebomb.
โอ้ยร้อน
Shut down.
เอาให้สิ้นซาก
หลอกแบบดิจิตอล
ร้อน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 
ส่งฮอนคูไป
เย็นถึงใจ เย็นถึงใจ
ไปแล้วครับพี่ครับ
อย่าเข้ามาต่อยล่วงเลยนะอย่าเลย
เอาให้สิ้นซาก
ไม่ได้แดกหรอก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Legendary.
เอาไปเลย
นอนกินบ้านกินเมืองหรือแม่หญิง
เอาให้สิ้นซาก
ช่วยฉันด้วย
ตื่นเดี๋ยวนี้ ตื่นขึ้นมา
เบาๆหน่อยค่ะคนจะนอน เธออยากได้เลือด
เอ้า You must die.
Ultimate.
ไม่ไม่ไม่
I have been defeated.
Yeah, boy.
Defeated an enemy. Double kill.
ธาตุไฟคือความร้อนแรง พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง แรงอีก แรงอีก
Onslaught. Double kill.
โหดเกิน
ดูเกล็ดหิมะนี่สิหนาวจนขยับไม่ได้เลยเหรอ
ทิ้งปืนเดี๋ยวนี้เอามือวางบนหัว
Ally has been defeated. You have been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
What are you doing? One two three four. เอาให้สิ้นซาก
Ultimate.
อร่อย
ไก่ย่างพร้อม พร้อมสามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
An ally has been defeated. Double kill.
โอ้ร้อนจริงๆร้อนอะไรนักหนาเนี่ย
<laughs> You have defeated an enemy.
Nice.
วันนี้ครับทำเมนู อบปี๊บ
เอาบอลไปซะ
You have defeated an enemy.
อร่อย
รวมตัว
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
โอ้ร้อนจริง
อร่อยจริง
Destroyed. Ultimate.
กลับมาเยี่ยมผมก่อน
Bruh.
บ๊ายบาย
นั่นไง
ฟังนะอันนี้อร่อยมาก
An ally has been defeated.
ตายแน่อย่างเงี้ย
Enemy has been defeated. Legendary. Has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
หยุดนะ
Derp.
อ้าวเฮ้ย
Bruh. Nope.
You have defeated an enemy.
หอม
หอม อร่อยกลมกล่อม
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลางระวัง Dark Slayer ให้ดี
แน่รู้นะคิดอะไรอยู่
สมหน้าเอาเลยนะ